พามาดูมะเขือค่ะ มะเขือเปราะเล็กๆ นี่ นี่ค่ะ ดกมากเลย นี่ออกเป็นแซงเลยนะคะ ดู เดี๋ยวจะ พอดีมาเด็ดใบ เช้าๆเสียงจะไม่มี มาเด็ดใบออกให้โปร่งๆ แล้วก็ลดการส่งอาหารไปเลี้ยงด้วย ตัดกำลัง เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เพราะแสงแดดมาทางฝั่งเล็กอยู่ เดี๋ยวแดดแดดไม่ถึง เอาออกอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ด้านล่างใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ฉีด อี เอ็ม ค่ะ ฉีด อี เอ็ม กับไคโตซาน พวกใครมีปุ๋ยหมัก น้ำหมักต่างๆเนี่ย หรือพวกน้ำหมักเศษอาหารอย่างเงี้ยค่ะ เอามาฉีดได้เลย อันนี้เหลืองๆเนี่ยเล็กจะเก็บทำพันธุ์ เนี่ย ต่อไปเราจะไม่ค่อยซื้อพันธุ์ เพราะว่าถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็เก็บทำพันธุ์เลยนี่ไง สามลูกก็เหลือแล้วค่ะ นี่สวย อร่อยนะคะนี่ จริงๆบางลูกมันก็แก่แล้ว แต่ก็กินได้มันมีประโยชน์ นะนี่ค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น เนี่ยค่ะ ต้นกล้าที่เราหว่านลง เดี๋ยวจะไปหาพื้นที่ปลูกนะคะ นี่มาเด็ด เบญจรงค์ห้าสีก็สวยตาม เดี๋ยวดึงออกก่อน ว่าแย่งอาหาร เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทิ้งๆให้มันเป็นเศษ เดี๋ยวมันก็ย่อยแล้วก็บำรุงดินไปในตัวนะคะ หญ้าแห้วหมูเยอะมาก อุ้ย ส่วนข้างๆเนี่ยเป็นหอมค่ะ กำลังจะเริ่มงาม หอมกินใบเล็กปลูกไว้กินใบ หรือถ้าแบบนานไปลงหัวก็โอเคนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักหวานบ้านค่ะ นี่จริงๆยอดมันก็กินได้นะ เด็ดกินสดก็ได้ เป็นผักหวานบ้านนะ เนี่ยเดี๋ยวถ้ามาตัด ถ้ามาตัดก็แตกยอดใหม่ค่ะ นี่ยอดอ่อนๆเนี่ยกินได้ จะเอาไปปั่นหรือกินสดก็ได้ ส่วนนั้นก็เป็นผัก ส่วนนี้เป็นมะนาว มะนาวหน้าแล้ง ดูลูกใหญ่มาก หลายลูกนะคะ แล้วก็ออกดอกใหม่ก็มี พันธุ์นี้มันจะออกดอกตลอดปีนะ ให้ลูกให้ผลตลอดปี แต่บอกไว้ก่อนมันเป็นพันธุ์เปลือกหนา แต่แบบเล็กปลูกก็บำรุงดีนะคะ บำรุงดี รดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็เลยแบบว่ามีน้ำเยอะ มีน้ำเยอะค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือ ถ่ายให้ดูค่ะ ดกมากเลย ดูมันต้องดูจากด้านล่างค่ะ ถึงจะสวย ดอกก็เยอะ ดกค่ะ โอเค แค่นี้นะ บ๊ายบาย